Motherfucker money yeah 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 แอดลูเพิร์ดไงจะใครล่ะรายงานตัวนะฮะ คุณอยู่กับ LisaWay อีกแล้ว วันนี้อยู่กันที่ญี่ปุ่นนะฮะ เป็นไงกับ Money ที่เปิดให้ดูไปเมื่อกี้นะฮะ เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไงกันเล่าทุกคน
นึกว่าเชียร์มวย
โอ้โห ยังยิ่งกว่าเชียร์มวยแอดกิฟเขาบอกตื่นเต้นมากเลยนะฮะแหมกับ performance ของน้องนะฮะ โอ้โหทำไมมันดีงามขนาดนี้ เออเหอจะพูดว่ายกโคเชล่ามาไว้ญี่ปุ่นยังได้นะฮะยังมันนะทุกคนดูดิ
แต่ประเทศแรกที่ยกโคเชล่ามาเซอร์ไพรส์คือไทยใช่ไหม
คือที่ไทยที่ไทยอ่า
เออแล้วก็ต่อด้วยญี่ปุ่น
ต่อด้วยญี่ปุ่นนะฮะเรียกได้ว่ายกโคเชล่าไปไหนมาไหนพกใส่กระเป๋าเสื้อติดตัวเอาไว้แล้วนะฮะ
เดี๋ยว
แล้วก็มากับชุดสีเข้มดุดุแบบนี้แอดกิฟ
สีแดง
โอ้โห
แดงเพลิงแดงเพลิง
ร้อนแรงดุดุกันเลยทีเดียวนะฮะนี่อ่ะโหยังพูดมันนี่ไม่ทันจบน้องโผล่มาเต้นอะ Flower ซะแล้วแอดกิฟ
โอ้โห Flower ล็อกท่าจำได้ไหมว่าเคยเห็นน้องเต้นเล่นๆเนี่ยที่สนามบินอ่าก่อนบินกับพี่ซู
airport airport เต้นโปรโมทให้พี่จีซู
ถูกแล้วก็หลังๆที่ขึ้นเวทีเนี่ยก็จะมีแบบเต้นเล่นตอนท้ายไง
อ่ะ
ตอนที่เขา cheer up กันตอนท้าย
ใครจะไปรู้ว่าเต้นจริงนี่พี่พี่จีซูโทรมาบอกว่ากลัวตกงานจังถามพี่จีซูกลัวตกงานทำไมก็ดูสิดูน้องเล็กของเราสิสเต็ปดีเหลือเกินแอบแซวพี่จีซูนะฮะต้องบอกว่าสเต็ปในการเต้นเพลง Flower ของลิซ่าไม่รู้ว่าเอาเวลาตรงไหนไปแอบซุ่มซ้อมกันมานะฮะเพราะว่ามันดีจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว แอดปอยเจ้าแม่ซีหลอกมอง
อ๋อมองปุ๊บรู้ปั๊บเต้นได้เลย
มองอย่างเดียว มองอย่างเดียวแล้วก็คิดในใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาเลย
โอ้โหดูสิฮะ
เจ้าแม่ซีหลอกของเรา
ฝีมือจริงๆนะฮะดูดิโอ้ โหเป็นไง
copy copy paste copy paste เลย
copy paste copy paste เลยอ่ะนะฮะ
วางอย่างนี้เลยเออ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็แอบลุ้นกันอยู่ว่าใน part ของเพลง Flower ของพี่จีซูเนี่ยใครจะขึ้นมาร้องเล่นเต้นโชว์นะฮะเพราะว่าพี่จีซูอย่างที่ทราบกันดีว่าก็ป่วยเป็นโควิดนะฮะขอให้พี่จีซูหายไวๆด้วยนะครับส่งกำลังใจไปฮะ
อันนี้ก็ ที่เอ็นดูก็คือสองสาวร้องไห้ตืดตืดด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 ืดน้องลิสก็เต้นใหญ่เลย
ตื้อดื้อดื้อดื้อตืดตืดตืดนะฮะลิซ่าก็จัดไปเข้าจังหวะแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบนี้
เออ
เรียกได้ว่าไม่เสียกำลังใจคนญี่ปุ่นแน่นอนนะฮะไปดูคุ้มแน่นอนแต่ว่าแหมจะบอกว่าคุ้มแน่นอนก็ขาดพี่จีซูไปคนหนึ่ง
จ้ะ
<laughs> เออถ้าเผื่อ
เขาบอกว่าอะไรนะแบบเสียใจแทนชาวโอซาก้าเพราะว่าก็แบบยังไงแบ็คพิงก็อยากดูครบ
เอ อ เพราะยังไงก็ต้องครบครบอ่ะเนอะถึงจะเขาเรียกว่า
อืมถึงจะปักเมนใครก็เถอะใช่
ดีต่อใจอะไรแบบนั้นเพราะว่าบางคนก็อาจจะเป็นเมนของพี่จีซูไงใช่ไหม
เออใช่
เออเขาก็อาจจะเสียใจนะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอพี่จีซูหายรับรองว่าเดี๋ยวพี่จีซูเขาก็กลับมานะฮะตอนนี้ก็ดูลิซ่านะฮะ cover Flower ไปก่อนนะฮะแม่ฝีมือ
น่ารัก
ต้องบอกเลยว่าเด็ดเด็ดเด็ดจริงๆนะฮะทุกคนอ่ะอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนนะฮะที่ญี่ปุ่นค่อนข้างจะเข้มงวดมากเลยนะฮะก็ ขอขอบคุณหลายๆคนที่อยู่บนโลกออนไลน์นะฮะหรือว่าหลายๆคนที่ส่งฟุตมาให้แอดด้วยนะครับคือ
หนึ่งในนั้นก็คือพี่ณัฐมนต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ใช่คุณมนด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
คุณพี่มนบอกว่าเอาไปใช้ให้คุ้มเลยนะก็บอกได้ค่ะใช้ไปหลายคลิปแล้วขอบคุณพี่มนมากๆเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเข้มงวดจริงๆนะฮะเพราะว่าใครยกกล้องขึ้นมาถ่ายเนี่ยเด้งออกกันเลยทีเดียวนะฮะ
เขาบอกว่ากาดเข้มมากแล้วก็เหมือนแบบ
เออก็รู้สึก
เหมือนน่าจะเป็นกฎของเขาไหมไม่ให้ record แล้วก็อาจจะแบบเชิญออกเลยเนาะ
ก็เข้าใจดีครับว่ามันเป็นกฎระเบียบของเขาแต่ก็แอบแบบ
นิดนึง
เราในมุมมองที่เป็นผู้บริโภค <laughs> แอบเสียใจนิดๆบางทีเราก็อยากจะเก็บ moment เอาไว้ดูซ้ำวันหลังนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนั้นเนอะอะแต่มันก็เป็นกฎของเขานะครับก็แตกต่างกันไปในแต่ละที่เนอะไม่เป็นไรอะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้มาอัปเดตกันประมาณนี้เดี๋ยวแอดไปก่อนสวัสดีครับ
เตอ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 
แอะแอะแอะ
เอ้ย